สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่อง
อยู่กับช่องนุซี่ ชาแนลสวัสดีค่ะ
ตัวเล็ก Channel ค่ะ
นี่ยังเขียว
เอาช่องเขาจะว่าไม่คลิปบ้างเราไม่มีคลิปบ้างเลยอะ
อะไรกับเพื่อนร่วมงาน อู้แขนเขาขาวกว่าหนาวะ
บัวมาคือเสือกันย่างสะดโน ย่างตากแดด
ทำไมอ่ะ เออผมผู้ดียากแล้ว
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อยู่กับเราสองคนอ๋อสองคนอย่างนี้นะคะ
อืม สองคน
สวัสดีค่ะตัวเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะนุซี่
อ๋อคุณบอสวัสดีครับ
เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า เอาเธอเขาไม่ได้อยากเป็นผู้ชายเวียนว่าเขาอยากเป็นผู้หญิงฉันชอบความสวยความงามไม่ใช่ว่า
เอา
เออ แบบ เป็นลูกยูตะวากะ
อุ้ยเป็น
เป็นลูกเป็นสาวสวยมาก็โอ้ย
ลูกนางนะบอก เอ้ย
ลูกเธอละ
คลิปหน้าจะทำคอนเทนต์นี้ดีกว่า คลิปหน้าจะทำเป็นคนคลิป18บวก เรื่องบนเตียงสินะ
อุ้ยฉันมาตอบเด้อ
<laughs> ต่อเด้
มาได้
ได้
มาได้เขายังเวอร์จินอยู่
ได้ สาธุ
เอาก็อยู่ไหว
เอาเข้ามาถึงยกหัวใส่ยกมือใส่หัวแปลสาธุ
โอ้ปะว่าดีว่าดีสามียังสิบ่โอ้คือดีเอาว่าดีไว้ดูว่าดีงามบ่
เอา เขาเลือกกันเลยกันแล้วกัน เข้าเนื้อหากันเลยกันนะคะ คือวันนี้ก็จะมาถามความรู้สึกนะคะ
อืม
คุณนุซี่
ว่า
Channel นะคะ
ว่า
ที่ คนเม่นในช่องตัวเล็กแบบหลายเลยทำไมดูคลิปกับดูคลิปตัวเล็กทีไรเหมือนนุชซี่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนุชซี่ดูนุชซี่เปลี่ยนไปนุชซี่มีความสุขดูนุชซี่นู่นนี่นุชซี่อ้วนขึ้นหรือเปล่าเขาจะเมนในช่องเขานะ
เอาคำถามไหนมา
อุ้ยหลายหลายมากเลยแต่ว่าคำถามคนถามทุกคลิปเลยเด็ดพร้อม
ว่า
เธอเด็ดไหม
ว้ายคำว่าเธอเลยเนาะ
เด็ดยัง
เด็ด
เด็ดแบบไหน เหี้ยตัวยา
<laughs> เพลงของกูจะคอง
คำถามแรกนะฮะที่เฮาสิถามความรู้สึกของพี่นุชนะคะว่า
ว่า
รู้สึกยังไงบ้างเมื่อมีคนมา พูดเราว่าเราเปลี่ยนไปรู้สึกแบบว่า คือแบบว่าเฮาเปลี่ยนไปเฮามีความสุขมากขึ้นการใช้ชีวิตใน แต่ละมื้อนี้มีความสุขบ่หรือจั่งใด
กะ ก็มีความสุขดีก็เหมือนมันเหมือนเดิมก็มีความสุข สุขกายสุขใจ ก็มีความสุขตลอดอะคือไม่ค่อยเสียใจไม่แบบบ่ค่อยได้มีเสียใจอีหยังดอกพี่น้อง คือมีความสุขอยู่แล้ว
เอ้า
เพราะ
มันแยกผิดกันเดะ
อ่ะ ยามผิดใจกับแม่นอยู่ คนเฮาอยู่นำกันมันก็เป็นเหมือนลิ้นกับฟันก็มีกระทบกันบ้างใช่ไหมล่ะ เออ <laughs> ก็มีการผิดกันแน่เออก็อาจสิบ่สบายใจนิดหน่อยแต่ว่าก็เคลียร์ได้
มากๆเลยเนี่ย มากๆเลยเนี่ย
เอาต่อก็เคลียร์ได้ก็ง้อได้สำเร็จอิหยังประมาณจั่งซี้ แม่นบ่ล่ะก็มีความสุขดีนะคะเป็นตัวของตัวเองแหละพี่น้องมันมีความสุข นุช บางคนก็บอกว่านุชเปลี่ยนไปแต่ว่า ก็แล้วแต่ คนเราจะมองเนาะบางคนเพิ่นก็แนมบ่คือกันแต่สำหรับนุชว่านุชเป็นผู้เก่าผู้เดิม แต่ว่า ก็สิมีบางสิ่งบางอย่างอาจสิบ่คือเก่าอิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง
อ้วนคือเก่า
บ่คือเก่าแต่ว่าอ้วนขึ้นอาจสิอ้วนขึ้น
อ้าว อาจจะอ้วนขึ้น
แต่ว่าความสุขกายสบายใจก็ มีเหมือนเดิมนะคะมีความสุขขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ
เอาคอมเมนต์มาเนาะเขาบอกว่าเธอน่ะ ดูมีความสุขมากขึ้นดูเป็นอยู่กับฉันนี่ถ้าเป็นตัวของเจ้าของเหมือนแสดงกิริยาทางแบบเป็นตัวของตัวเองบ่ได้เก่งบ่ได้หยังจังซี้นะ
ก็แม่นอยู่ก็คืออย่างสมมุติคันอยู่กับบอสก็มีเกร็งบ้างเกรงใจเพิ่นนำอิหยังบางเทื่อนะพี่น้องอาจจะบางเทื่อก็แบบว่า
อืม
ก็เกรงใจเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าคันอยู่กับแฟนก็คือว่า ตดก็ยังตดให้กันดมได้อิหยังจั่งซี้แหมก็อยู่ก็คนละฟีลแต่ความหมายว่าอยู่กับบอสบ่แม่นว่าสิบ่สบายใจก็สบายใจมีความสุข อยู่กับเพิ่นแต่ว่า มีความเกรงใจอิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง แต่คันอยู่กับแฟนก็ มีความสุขคือกัน แต่ว่าอาจจะเป็นตัวเองเพิ่มขึ้นจักหน่อยเพราะว่าเป็นหยังติ
เอามัน
เอออยากโตคือสิโตให้เจ้าดมอิหยังซี้นะคือความหมายอิหยังซี้
มันก็แตกต่างกันระหว่างตรงนั้นคือหน้าที่ตรงนี้คือหัวใจ
แม่น ก็แม่นก็อยู่กับบอสก็
เอ เวลาทำงานเขาก็เต็มที่เวลาเขาอยู่ร่วมกันเขาก็เต็มที่อย่างสินะ
ก็เต็มที่ ก็มีความเกรงใจบอสบ้างบ่แม่นว่าสิเป็นตัวของตัวเองเบิดทุกอย่างนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เป็นเจ้านายเนาะ
โอเค
เราก็เป็นลูกน้อง
โอเคเรื่องนี้ก็แจ่มแจ้งนะคะเพราะว่าเขาก็แยกแยะเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเนาะกับอันนั้นตรงนั้นก็คือหน้าที่เขาก็เห็นหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดนะคะเราอยู่ด้วยกันแล้วก็
แม่น
ค่อยเติมให้กัน นะคะบางเทื่อก็ทุบบ้างค่ะ
เพื่อทุบไปเธอทุบเขา
เขาทุบเธอ
เอามีคำถามใดอีก
อ่ะช็อตนี้ช็อตเด็ดเลย เวลาผิดกันบ่ได้ง้อ สมมติสมมติว่าหนูผิด
โอ้โฮ
หนูผิดนะ แล้ว
เธอก็มาง้อฉันเธอง้อฉันแต่ว่าฉันบ่หายเธอก็ว่าเออเขาซั่น ก็แล้วแต่ก็สิ
แล้ว
ทิ่มจั่งซี้แหมพี่น้องแบบง้อเราบ่สำเร็จแต่ว่า
เกม
ก็ว่านางเธอบ่มีความพยายามที่จะเธอสิง้อจะสำเร็จบ่เธอง้อแป๊บหนึ่งฉันก็เล่นตัวนี้เออก็บ่ได้
เกม เกมพลิกไงกับเกมพลิกกับเกมพลิกฉันเครียดเธอรอบแหลกกันมอวันนี้ฉันงอเธอบ่เครียดเธอก็เครียดเธออีกเธอเครียดเธอขึ้นสรุปว่าสรุปเธอต้องงอฉันเพราะว่าเกมมันพลิก
ก็นั่นไงล่ะก็เป็นเขาง้อเธอตลอดบ่
ก็ถูกแล้วไง ก็ถูกแล้วไง
ก็แม่น
ก็ไม่ล่ะ
ก็แม่นล่ะ
ก็ไม่ล่ะ
เออเออนั่นตีแล้ว
เออแล้วก็ มันมีคำถามเขามาในตอนนั้นที่เขาอันเอาไว้ที่เขาโพสต์นะ
ว่า
พี่นุ่นกับตัวเล็กคบกันนานเท่าไหร่แล้วเขาจะว่า
6 เดือน
พี่นุ่นกับตัวเล็ก ทำไมถึงได้คบกัน ตั้งแต่ย่ามใดเขาจะว่าจั่งซี้ล่ะ
ก็รู้จักกันมาก่อนหน้านี้แต่ว่าก็บ่ทันจีบแต่ความหมายว่าตอนนั้นก็ก็ยังมีแฟนอยู่ก็บ่ได้จีบบ่ได้อิหยังแต่ว่าเคยจีบก่อนหน้ามีแฟนแต่ว่าก็บ่ได้ ก็บ่ได้สานต่อแต่ว่าหนูก็มีอีกผู้หนึ่งก่อน
อ่านแล้วรอคือบอกแล้วว่าอ่านแล้วรอ
ก็เลย ได้เลิกกันกับคนนั้นก่อนก็จั่ง ก็เลยมาสานต่อผู้นี้ต่อจั่งซี้นะพี่น้อง จั่งก็เลยได้คบกัน เพราะรู้จักนางมาก่อน
ฮู้จักแบบใดฮู้จักผ่านไผหรือเขา
บ่ได้รู้จักผ่านไผรู้จักในวงเหล้า
ก็สิวงเหล่าคักแท้
เอ้าก็จริงก็ผู้
คือได้ฮู้จักกันคือได้ฮู้จักกันในวงเหล้าไปกินไป
เธอเขามาใหม่แหม ก็ไปกินอยู่บ้านแม่ยุ้ยแหม
จีบนำกันบ่จั่งซี้
แม่น
ไปจีบได้จั่งใดต่อบัดนี้
เขาสิจั่งใดต่อ เอ้าก็เธอเขาอยากเธอเมาเว้ยเธอน้องเขาอยากเป็นตาเมาแต่ว่าอิหยังจั่งซี้แหม ก็เลยอาสากินเหล้าซอย
จั่งใดต่อบัดนี้
เป็นน้องเขาอยากไปให้
ให้อยู่ไส
ก็เลยไปปลอบใจ
ให้อยู่ไส
ให้อยู่บ้านแม่ยุ้ย
เป็นหยังคือให้บัดนี้รู้บ่
เอ้าเธอให้เรื่องแฟนเก่าเธอเธอเพิ่งเลิกกับแฟนเธอ
เป็นหยังบัดนี้
ก็บ่เป็นหยัง ก็ปลอบใจ
ปอบแล้วบ่นะ
เออก็ปลอบใจแล้ว
วินเลสไนแล้ววินเลสไนแล้ว
บ่ได้มีเลสไน
วินเลสไนแล้วจ้าหนู
หม้องใด เป็นหยังเขาก็ยังมาส่งเธอฮอดบ้านพักเลย
ไผ สาธุเด้อมาส่งเข้าตัวขี่รถไปกับอีกฟลุงอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวทัวร์จะลงหรือเปล่าอ่ะทัวร์จะลงหรือเปล่าอันนี้คือพูดขำๆคลายเครียดนะคะคือเอาไงคือว่าผ่านมรสุมมาเดี๋ยวตัวเอกก็ผ่านมรสุมชีวิตพี่นุ่นก็ผ่านมรสุมชีวิตนะคะมันจะมีช่วงหนึ่งที่ทุกคนมีมรสุมชีวิตนะคะตัวนี้แห้งหนักเลย
เป็นบ้า สิมาลงหยัง
เพิ่งผ่านมาได้ปุ๊บก็เกิดอุบัติเหตุนั่นสินะแล้วช่วงที่เกิดอุบัติเหตุนี่คือ ก็อยากกลับบ้านใจอยากกลับบ้านแล้วมันเป็นช่วงที่มีงานต่อผมเนาะก็คือ ช่วงนั้นคือท้อเมื่อยเพราะว่าอะไรเพิ่งเข้ามาปีแรก บ้านในฮอดปีสามเพิ่งเขามาฤดูกาลแรกนั่นสินะแต่ว่า ก็มาเกิดอุบัติเหตุก่อน ก็ออกงานได้ไม่กี่งานนะคะออกบ้านแล้วพอเศร้างานซ้ำยังไม่ถึง20นะคะบ้านฮอด20งานซ้ำก็เกิดอุบัติเหตุก่อนแล้วก็ กระทบก็คือมีปวดขาปวดหัวเข่าแล้วก็ดังหักตอนนั้นก็คือก็เลยท้อแบบ ยามใดมันสิผ่านไปสักทีเพราะว่าตอนเปิดวงกับฝนตกจังซี้นะบัดนี้ก็โควิดแน่ก็บ่ได้ออกงานแน่จังซี้นะก็เลยแบบว่า คือเขามาเปลี่ยนนี่จัดหนักจัดเต็มจริงๆทั้งเรื่องดราม่าแน่เรื่องดราม่าหลายๆอย่างทั้งเรื่องดราม่า ของอันผู้อันบอสจังซี้นะทั้งเรื่องดราม่าของหลายๆคนที่เอาเข้าไปเกี่ยวข้องทั้งเรื่องดราม่าตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุคือได้ไปงานนำหมู่นั้นหลายอย่างแรงตอนนั้นคือแบบ เมื่อยท้อนะคะเมื่อยเมื่อยแบบเมื่อยแบบกูจะเฮ็ดต่อดีบ่จนตัดสินใจว่า สิบ่เฮ็ด YouTube เลยแหละตอนนั้นคือแบบ อิหยัง
สุดท้ายเธอก็ทำไง
ฉันเฮ็ดหยังผิดจังซี้นะฉันไปเผาเรือนเธอบ่ฉันไปโยน ระเบิดใส่เรือนเธอเหรอประมาณนี้นะ
อย่ามาบอกอีกคันบอกอีกมันก็ได้บอกอีกก็บ่ต้องเว้ามันจบไปแล้ว
ก็บ่ต้องเว้าไงก็อันนี้ก็เป็นการเปิดใจของกันและกันนะคะแล้วถามว่าทุกมื้อนี้มีความสุขบ่หรือจั่งใดทุกมื้อนี้อยู่นำกันเพราะว่าทุกวันนี้เริ่ม
อืม
มีเครียดมีงอนมีแกล้งมีกวน กันขึ้นมาแล้วหนักหนักแรงช่วงนี้แฮ่งหนักบางเทื่อที่นอนนี่เรานอนจั่งซี้เพิ่นก็มากวนมาอันนี้เราบางเทื่อเราอาบน้ำจั่งซี้เพิ่นก็สิแบบว่าเราอาบน้ำมาแล้วปึ๊บเพิ่นก็สิมักมาอุ้มอุ้มแล้วก็ถิ้มตัวเราลงแฮ่งหนักเธอให้คุยกันทับฉันขี้แตกเลยเดะ
เธอซุมื้อแต่กี้บ่เห็นสิเป็นหยังเลย
จ้า
แต่กี้หยอกบ่เห็นสิฟิตฟันเฮาซุมื้อนี้เฮาหยอกนี่ฟิตฟันเฮาแล้วซุมื้อนี้
เจ้าของอ้วนขึ้นเจ้าของอ้วนขึ้น
เธอล่ะเปลี่ยนไป เขาว่าเกินไปหยัง
เธอทับเขาเขาก็ <laughs> หาย
บ่แม่นแต่กี้คือบ่หนักซั้น
ตะกี้บ่ได้อ้วนปานนี้ทุกมื้อนี้อ้วนแล้ว
อุ๊ยมันขึ้นจักโล
เจ้าของน่ะขึ้นจักโล
บ่มื้อนั้นสั่งก็เท่าเดิม
เท่าเดิมแปลว่าหยัง
จะเท่าเดิม
เท่าเดิมแปลว่าหยัง
มันจะบ่ได้เพิ่มขึ้นมันบ่ได้ลดลง
เท่าเดิมแปลว่าหยัง
น้ำหนักส่ำเก่าแต่คนมันบ่คือเก่า
พุงไงกว่าเก่า
อย่ามาเว้าคนน่ะบ่คือเก่าคนมันเปลี่ยนไปหยอกก็บ่ได้ซุมื้อนี้ หรือบ่จริง
อย่ามาบอก เจ้าของกับเขาไงเจ้าของกันล่ะ เจ้าของกับเขาไงกับเจ้าของคือกัน
เขาให้หยัง
เบิ่งหนังเบิ่งแท็บเล็ตมีแบต3%เอ้า จักเปอร์เซ็นต์นี่ 15%ถือไปฮอดพู้นบักไกลยัง ดูหนังอุ้ยเธอมันบ่มันเธอคือบ่ใส่ไว้แน่เธอสิบ่อีกก็ได้มันบ่ทันเบิดดอกมันยังเหลืออยู่ว่าซั่น15% 14%เอาเธอเปิดไว้นะเธอคือบ่ใส่แน่ถ้าไว้ก็จังบ่เกินตัวอุ้ยมันบ่เบิดดอกมันยังอยู่มันแบตทึดแบตทึดเพิ่นว่า
บัดเทื่อที่เพิ่นนะ
เน็ต
อย่ามาเว้า
ม่วน
บัดเทื่อที่เขานอนเล่น TikTok ก็เบิ่งอันซีรีส์หนังไทยอยู่ใน Facebook เธอก็บ่ว่าหยังเธอก็บ่ว่าหยังเธอว่าเธอก็บ่สนใจเขาบัดเทื่อที่เฮาเบิ่งน่ะเธอก็ว่าเขาบ่สนใจเธอ
ฉันบ่ได้ว่าบ่สนใจฉันกวนเธอเธอก็บ่อย่ามากวนนะหนีนะนะ
แม่แล้วสิความไอ้แพ้เท่าถิ่ม กวนบ่แม่นแนวนั้น
บ่ได้ความตูดออกมาซื่อ ตูดออกมาซื่อบ่ได้ความ
โทษออกมาเด้อพี่ไปตีลังกาแบบโลด แม่นบ่ล่ะ มันก็เป็น จากว่างผู้แฟนจะเล่นอันนึงเฮาก็เล่นอันนึงแล้วจะมาว่ากันยามสนใจก็สนใจพาไปดินเนอร์ก็ไปดินเนอร์ ยามเอาใจก็เอาใจยามให้นั่นยามเอาใจหันใจนี่จะเอาอยู่
บอกอายบอกอายเกิดเกิดเกิด
แม่น <laughs> โอเคบ่
โอเคค่ะคลิปนี้ก็กระจ่างแล้วนะคะคือเขาก็แยกแยะเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเนาะแล้วก็เขาเวลาเขาอันนี้เขาก็แยกแยะคือกะดูแลกันไปอย่างนี้นะคะแต่บ่ว่าอนาคตสิเป็นจังไดอาจจะ ไงอาจจะแบบว่าบ่ได้อันนี้กันแหละแต่วันเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอนะคะ อำลาพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
เป็น
กด subscribe ให้ตัวเล็ก ชาแนลด้วยค่ะแล้วอย่าลืม
เป็นเธอกินฉันติ
ห้ามกดข่าวโฆษณาเด็ดขาดไม่อันนั้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตปัจจุบันเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็พอเข้าใจไหมสตัง
Yes
ไป
ซุมื้อนี้ก็มีหยังเป็น บ่งบอกว่าเธอคบฉันแล้วซุมื้อนี้
อันนั้นเวลาผิดกันกันลบออกไง
เนาะ แต่คือบ่ใส่คือเขาหวานยามดีจ้ะ
เออใจดอก
คนเฮาน่ะบอกมันต้องบอกดอกคันเฮ็ดญ้อนบอกบ่ต้องเฮ็ด มันต้องเกิดจากหัวใจเจ้าของว่าเจ้าของ จะเฮ็ดแนวนี้แนวนี้ คนรักเราจะได้ภูมิใจ โอเคพี่น้องขอบคุณหลายๆไปแล้วค่ะขอบคุณทุกการติดตามนะคะ